สองสามอ่ะเริ่มเลย
กับสวัสดีอาจารย์ที่เคารพ ผมนายอานนท์การดารหัสนักศึกษา หกห้าสามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ครับ จะออกมาพูดเรื่องความยึดมั่นในสถาบันหลักสามสถาบันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ ก่อนอื่นคือแกนหลักของความมั่นคงของชาติอะจะได้แก่สามสถาบันครับคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาสถาบันพระมหากษัตริย์
เปิดประมูล ประมูลแข่ง
ซึ่งความสำคัญของทั้งสามสถาบันเนี้ยปรากฏอยู่ในธงไตรรงค์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์ความหมายของธงไตรรงค์ขึ้นครับ โดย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 ได้พระราชนิพนธ์ไว้ดังนี้ครับ สีแดงคือชาติสสีแดงคือสถาบันชาติครับ แล้วก็สีขาวคือสถาบันศาสนา ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ทั้งสามสสถาบันจึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่อาจแยกจากกันได้ตามคำกล่าวที่ว่าพระมหากษัตริย์คู่ชาติ พุทธศาสตร์คู่ไทยครับ ความสำอ่าเริ่มจากสถาบันชาติก่อนนะครับ สถาบันชาติคือหมายถึงประชาชนที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเดียวกัน มีภาษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและความเป็นมาร่วมกัน คือมีรากฐานของความเป็นคนไทยศูนย์รวมใจของประชาชน ที่ช่วยให้ประเทศดำรงอยู่อย่างมั่นคงครับ ความสำคัญของสถาบันชาตินะครับ คือเป็นศูนย์รวมของความรักความสามัคคีของคนในชาติทำให้ประชาชนมีจิตสำนึกร่วมกันว่าเป็นคนไทย สอง เป็นรากฐานของความมั่นคงของประเทศของประเทศครับ สาม เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการปกครอง สี่ เป็นมรดกจากวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาติครับ ต่อไปเป็นสถาบันศาสนานะครับ หมายถึงสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจของคนที่ของคนในประเทศที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างช้านาน เป็นหลักคำสอนที่ทำให้มนุษย์รู้จักความผิดชอบชั่วดี ให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตด้วยความมีคุณธรรมและจริยธรรมครับ ความสำคัญคือเป็นหลักที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ เป็นคำสอนที่ทำให้คนมีความประพฤติดีละเว้นความชั่ว แล้วก็มีรากฐานของวัฒนธรรมและประเพณีครับ เป็นแนวพัฒนาจิตใจและปัญญาของคนในชาติครับ สถาบันต่อไปเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ทรงสถาบันพระมหากษัตริย์คือทรงเป็นประมุขของประเทศครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ แล้วก็ได้ประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนทุกคนในประเทศครับ ความสำคัญคือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศ ให้ความรักความสามัคคีของคนทั้งชาติ สอง เป็นที่เคารพลดความแตกแยกปกครองประเทศด้วยความยุติธรรมครับ สาม เป็นแบบอย่างแห่งคุณธรรม ให้คนในชาติได้ได้เอาเป็นแบบอย่างครับ สี่ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนครับ แล้วก็ดังนั้นการยึดมั่นในสถาบันหลักทั้งสามสถาบันนี้ จึงไม่ใช่เพียงคำพูดที่สวยงาม แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องปฏิบัติด้วยใจจริงครับ เพราะเมื่อคนไทยทุกคนมีความรักชาติ มีความศรัทธาในศาสนา และมีความจงรักภักดีต่อพระมหามหากษัตริย์ ประเทศไทยของเราก็จะมั่นคงร่มเย็นและสงบสุขตลอดไปครับ ขอบคุณครับ